สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ สัญญาณดีแม็กกาคืนสนามซ้อมเดี่ยวสวมสตั๊ดเคาะบอลแล้วแฟนหงส์ลุ้นคัมแบ็กทัวร์เอเชียนะครับ ที่ฮ่องกงทัพ The Kop นะครับทั่วโลกได้เฮเมื่ออเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับจอมทัพคนสำคัญของลิเวอร์พูล ส่งสัญญาณบวกครั้งใหญ่นะครับในการคัมแบ็กสู่สนาม หลังปรากฏภาพของเจ้าตัวกลับมาลงฝึกซ้อมกลางแจ้งแบบเดี่ยวสวมสตั๊ดพร้อมเคาะบอลได้แล้วนะครับที่จะว่าใกล้คืนทัพเต็มแก่ในช่วงปรีซีซั่น เร่งเครื่องสู่ความฟิตและจากต้องพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บช่วงท้ายของฤดูกาลก่อนจนพลาดช่วยทีมชาติอาร์เจนตินาดาวเตะวัย 26 ปีก็ได้เวลาเร่งเครื่องเพื่อกลับมาเป็นกำลังหลักให้กับทีมของกุนซืออาร์เนอ สล็อต โดยภาพล่าสุดนะครับจากแคมป์ฝึกซ้อมที่ฮ่องกงเขาได้แยกซ้อมกับลีโนฟหัวหน้าฝ่ายกายภาพบำบัดซึ่งการที่ได้ลงน้ำหนักกับลูกฟุตบอลก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญที่แฟนบอลรอคอยนะฮะ การที่สโมสรตัดใจหนีบแมกการ่วมทัวร์เอเชียด้วยยิ่งตอกย้ำว่าทีมแพทย์เชื่อมั่นในกระบวนการฟื้นฟูและคาดหวังให้เขากลับมามีส่วนร่วมกับทีมได้ในเร็ววันนี้ จะตามคัมแบ็ก2นัดสำคัญแม้ยังต้องลุ้นว่าเขาจะฟิตทันลงสนามในเกมอุ่นเครื่องกับเอซีมิลานในวันเสาร์นี้หรือไม่แต่ก็มีความเป็นไปได้สูงที่แฟนบอลจะได้เห็นชื่อของเขาในเกมพบกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสที่ญี่ปุ่นในวันพุธหน้าเป็นอย่างน้อย อย่างไรก็ตามนะครับเป้าหมายหลักก็คือการเตรียมความพร้อมให้สมบูรณ์แบบ 100% สำหรับเกมเปิดสนามพรีเมียร์ลีกที่จะพบกับบอร์นมัธในวันที่ 15 สิงหาคมซึ่งก็ยังมีเวลาเหลืออีกเกือบ 1 เดือนเต็ม อัปเดตความพร้อมขุมกำลังหงแดงสเตฟานบาเซติกนะครับคาดว่าจะพลาดช่วงปรีซีซั่นทั้งหมดหลังเข้ารับการผ่าตัดเอ็นร้อยหวายส่วนเฟเดริโกเกียซ่าไม่ร่วมทัวร์ปรีซีซั่นกับทีมท่ามกลางเครื่องหมายคำถามว่าเป็นเพราะอาการบาดเจ็บจริงหรือเป็นสัญญาณของการย้ายทีม ฮาวิเลียตและเทเลอร์มอร์ตันนะครับสอนดาวรุ่งดีกรีแชมป์ยูโร 2021 กับทีมชาติอังกฤษชุดเล็กก็กลับมาร่วมทัพแล้ว เตรียมเพิ่มดีกรีการแข่งขันแย่งตำแหน่งตัวจริงภายในทีมให้ดุเดือดยิ่งขึ้น ส่วนตำแหน่งรองกัปตันทีมหลังจากการย้ายทีมของเทรนต์อเล็กซานเดอร์นะครับชื่อของแม็กอลิสเตอร์ก็ถูกยกขึ้นมาพิจารณาแต่คาดว่าตำแหน่งนี้จะตกเป็นของโมซาลาห์ในที่สุดนะครับ ตอนนั้นชี้อนาคตเดลกฤษไม่หวั่นเสียเทนชูบาร์ลีย์ทายาทคนใหม่ทำการยกเครื่องทัพหงแดงครั้งประวัติศาสตร์ จากสติกแบลลี่ปะทะฟิมปงใครคือตัวแทนที่แท้จริงพร้อมส่องไลน์อัพใหม่ที่น่าจับตาของลิเวอร์พูลฤดูกาลที่กำลังจะมาถึง สู่ยุคใหม่ไร้เงาเทนการนำลาแอนฟิลด์ของเทนอเล็กซานเดอร์โนสู่เรอัลมาดริดไม่เพียงแต่ทิ้งช่องโหว่ขนาดใหญ่เอาไว้ในตำแหน่งแบ็คขวา แต่ยังถือเป็นการสิ้นสุดยุคสมัยหนึ่งของผู้เล่นที่ทรงอิทธิพลที่สุดของสโมสรท่ามกลางการยกเครื่องทีมครั้งใหญ่ที่ได้ฟลอเรนเวียต มิลาเคอร์เกตและเจมี่ฟิมปงเข้ามาเสริมทัพคำถามที่ดังที่สุดในใจของเหล่า The Kop คือใครจะก้าวขึ้นมาเป็นทายาทคนต่อไป คิงเคนนี่ชี้ชัดเรามีบาร์ลีย์อยู่แล้วท่ามกลางความกังวลของแฟนบอลคิงเคนนี่เดลกลิตนะครับตำนานผู้เป็นที่รักของสโมสรลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาดับความร้อนแรงผ่าน The Red Men TV ด้วยมุมมองที่เฉียบคมและเชื่อมั่นในสายเลือดใหม่ของทีม แน่นอนว่าการเสียเทนไปเป็นเรื่องน่าเศร้าแต่เราก็มีเด็กหนุ่มที่ไม่ธรรมดาอย่างคอนเนอร์บาร์ลีย์รออยู่แล้วเดลกลิสกล่าวอย่างหนักแน่น เราขออวยพรให้เทรนต์โชคดีกับเส้นทางใหม่และขอขอบคุณทุกสิ่งที่เขามอบให้กับสโมสร แต่ตอนนี้เราต้องหนุนหลังผู้เล่นที่สวมเสื้อของเราอยู่ตรงหน้าเพราะพวกเขาคืออนาคต สมรภูมิตัวจริงบาลีประทะฟิมปงสถิติฟ้องใครเหนือกว่าแม้คำพูดของคิงเคนนี่จะปลุกใจแต่สนามแข่งวัดกันที่ผลงานและนี่คือการต่อสู้ที่น่าจับตาที่สุดในแผงหลังของลิเวอร์พูล คอนเนอร์ บรัดลีย์ดาวรุ่งจากอะคาเดมี่ที่พิสูจน์ให้เห็นถึงพรสวรรค์และความมุ่งมั่นเกินวัยเมื่อฤดูกาลที่แล้วแต่เมื่อเปรียบเทียบกับสถิติเทรนต์แบบหมัดต่อหมัดยังเห็นได้ชัดเจนว่าเขายังมีพื้นที่ที่ต้องให้พัฒนาอีกมากส่วนเจอร์มี่ฟิมปองไว้ขวาค่าตัวมหาศาลที่ถูกดึงเข้ามาเพื่อสร้างการแข่งขันโดยเฉพาะสถิติเกมรุกของเขาก็น่าตื่นเต้นและพร้อมสร้างความแตกต่างได้ในทันทีอย่างไรก็ตามเกมรับยังคงเป็นเครื่องหมายคำถามเมื่อเปรียบเทียบกับมาตรฐานที่เทนเคยสร้างไว้ บทสรุปที่ยังไม่ถูกเขียนการจากไปของเทรนต์ได้เปิดฉากการต่อสู้ครั้งใหม่ที่แอนฟิลด์นะครับคอนเนอร์บาร์ลีย์คือตัวแทนแห่งจิตวิญญาณและอนาคตที่สโมสรฟูมฟักในขณะที่เจอร์มี่ฟิมปงคือคำตอบที่น่าตื่นเต้นด้วยเงินทุนมหาศาลแม้ดวงใจของตำนานอย่างเดลกลิตจะเอ็นเอียงไปทางดาวรุ่งพุ่งแรงแต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับสนามแอนฟิลด์ในฤดูกาลใหม่เท่านั้นนะครับที่จะเป็นผู้ให้คำตอบว่าใครคือผู้ที่คู่ควรกับการเป็นทายาทแบ็คขวาของลิเวอร์พูลอย่างแท้จริงนะครับ สล็อตโชกึนเผยไม่เด็ดซูมเดียว ปิดจ็อบเอเกติเก้ สวมเสื้อหงแดง ลิเวอร์พูลครับปิดดีลคว้าตัวฮูโกเอเกติเก้ดาวรุ่งพุ่งแรงมาร่วมทัพหลัง ESPN Sport สื่อดังรายงานมาว่าเบื้องหลังความสำเร็จครั้งนี้คืออาร์เนอ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลที่ใช้เวลาเพียงการประชุมผ่านซูมเพียงครั้งเดียวกล่อมสตาร์ดังให้เลือกย้ายซบถิ่นแอนฟิลด์นะครับ นี่คือบทพิสูจน์สำคัญที่สยบทุกคำถามว่าลิเวอร์พูลจะสูญเสียพลังดึงดูดนักเตะไปพร้อมกับการอำลาทีมของเจอร์เก้นคล็อปหรือไม่ มาสเตอร์คลาสผ่านวิดีโอคอล แหล่งข่าวจาก ESPN Sport นะครับได้เปิดเผยว่าอาร์เน สล็อตได้สร้างความประทับใจให้กับเอเกติเก้อย่างจังในระหว่างการพูดคุยผ่านซูมโดยกุนซือชาวดัตช์ได้ฉายภาพวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนเกี่ยวกับบทบาทของเขาในฐานะกองหน้าหมายเลข 9 ยุคใหม่ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังความคล่องตัวและไหวพริบในการเล่นทั้งตอนมีบอลและไม่มีบอล วาทศิลป์และแผนการที่เฉียบคมของสล็อต ถูกยกย่องว่าเป็นบทเรียนชิ้นเอกที่ทำให้เอเกติเก้ตัดสินใจทันทีว่าหงแดงคือจุดหมายปลายทางอันดับที่ 1 ของเขาทิ้งคู่แข่งรายอื่นเอาไว้ข้างหลัง สยบความกังวลยุคหลังเจอเก้นคล็อปการกระทำของสล็อตครั้งนี้นะครับถือเป็นชัยชนะครั้งสำคัญสำหรับลิเวอร์พูลมันแสดงเห็นว่าสโมสรได้ค้นพบผู้จัดการทีมที่มีบารมีและพลังดึงดูดไม่ต่างจากเจอร์เก้นคล็อปซึ่งเป็นสิ่งที่แฟนบอลทั่วโลกเคยหวั่นวิตกว่าจะเลือนหายไป ความสามารถในการโน้มน้าวใจนักเตะระดับท็อปให้เชื่อมั่นในโปรเจกต์ของทีมนี่คือคุณสมบัติที่หาได้ยากและการที่สล็อตพิสูจน์ให้เห็นได้อย่างรวดเร็วเช่นนี้ถือเป็นสัญญาณบวกอย่างยิ่งต่ออนาคตของสโมสรนับถอยหลังสู่การเปิดตัวตามการรายงานระบุว่าฮูโกเอเกติเก้มีกำหนดการเข้ารับการตรวจร่างกายในวันอังคารนี้ก่อนจะเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการและคาดว่าจะเดินทางไปสมทบกับเพื่อนร่วมทีมใหม่ที่ฮ่องกงทันที การมาของเอเกติเก้ ไม่เพียงแต่จะเพิ่มมิติใหม่ที่น่าตื่นตาตื่นใจในแนวรุกของลิเวอร์พูลแต่ยังเป็นการประกาศอย่างเป็นทางการว่ายุคใหม่ของอาร์เน สล็อตได้เริ่มต้นขึ้นแล้วอย่างแท้จริง หงแดงตาเป็นมันจ้องคว้ามาร์เกฮีรอคำตัดสินชี้ชะตาพาเลซจากศาลกีฬาโลก ลิเวอร์พูลเดินเกมเงียบจับตาสถานการณ์มาร์เกฮีประกันหลังกัปตันทีมของคริสตัลพาเลซอย่างใกล้ชิดโดยมีคำตัดสินจากศาลกีฬาโลกเป็นตัวแปรสำคัญที่อาจเปิดทางให้หงแดงฉกตัวแนวรับดีกรีทีมชาติอังกฤษรายนี้มาร่วมทัพ แม้จะทุ่มเงินเสริมทัพไปแล้วกว่า200ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ดูเหมือนว่าภารกิจสร้างทีมใหม่ของริชาร์ดฮิลผู้นำการกีฬาลิเวอร์พูลยังจะไม่จบสิ้นโดยมีชื่อของมาร์คเกฮีเป็นเป้าหมายระดับถัดไปอย่างไรก็ตามเดี๋ยวนี้มีความซับซ้อนและต้องอาศัยจังหวะและเวลาที่เหมาะสมนะครับ หงแดงรู้ว่าเกฮียังเหลือสัญญาอีกไม่ถึง12เดือนและไม่รีบร้อนที่จะจ่ายค่าตัวราว40ล้านปอนด์ตามที่พาเลซนั้นต้องการพวกเขาพร้อมที่จะรอเพื่อให้ได้ข้อเสนอที่ดีที่สุด เดิมพันชี้ชะตาคำตัดสินจากศาลกีฬาโลกจุดเปลี่ยนสำคัญของดีลนี้แขวนอยู่กับคำตัดสินของศาลอนุญาโตตุลาการกีฬาหรือ CSA ที่ชี้ชะตาว่าคริสตัลพาเลซจะได้ไปลุยศึกยูโรปาลีกฤดูกาลหน้าหรือไม่จนเหตุพาเลซถูกยูฟ่าริบสิทธิ์การไปเล่นในศึกฟุตบอลยุโรปหลังคว้าแชมป์เอฟเอคัพเนื่องจากประเด็นการเป็นเจ้าของสโมสรซ้ำซ้อนของจอห์นแท็กเตอร์ที่ถือหุ้นในพาเลซและโอลิมปิกลียง เส้นตายศาล CAS จะประกาศคำตัดสินภายในวันที่ 11 สิงหาคมนี้ซึ่งเป็นวันหลังจากที่ลิเวอร์พูลต้องดวลกับพาเลซในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์พอดิบพอดี อนาคตของเกฮีแขวนอยู่บนคำตัดสินคำตัดสินของศาลในวันนั้นจะส่งผลโดยตรงต่ออนาคตของเกฮีทันที การที่พาเลซชนะอุทธรณ์พวกเขาจะได้ไปเล่นในศึกฟุตบอลยุโรปทำให้มีเหตุผลที่จะรั้งตัวกัปตันทีมนั้นเอาไว้และอาจทำให้การเจรจานั้นยากขึ้นแต่หากพาเลซแพ้การพลาดคว้าตั๋วยุโรปอาจทำให้สโมสรต้องพิจารณาขายเกฮีเพื่อระดมทุนและนักเตะเองก็อาจต้องการย้ายไปอยู่กับทีมที่มีโอกาสคว้าแชมป์และลงเล่นในเวทีใหญ่ซึ่งลิเวอร์พูลก็ตอบโจทย์ทุกข้อความท้าทายและคู่แข่งอย่างไรก็ตามการย้ายมาแอนฟิลด์ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเกฮีเพราะเขาต้องแย่งตำแหน่งกับคู่หูเซนเตอร์แบ็กระดับโลกอย่างเวอร์จิล ฟานไดค์และอิบราฮิมาโกนาเต้ซึ่งอาจเป็นความเสี่ยงต่อตำแหน่งในนามทีมชาติอังกฤษชุดสู้ศึกฟุตบอลโลก 2026 ขณะเดียวกันมีรายงานว่าทอตแนมฮอตสเปอร์คู่แข่งร่วมลีกก็พร้อมที่จะกลับมาไล่ล่าลายเซ็นของเกฮีอีกครั้งทำให้สมรภูมิการแย่งตัวกองหลังรายนี้นั้นอาจดุเดือดยิ่งขึ้นสถานการณ์ทั้งหมดนี้นะครับทำให้ลิเวอร์พูลต้องเล่นเกมอย่างเยือกเย็นและอดทนโดยมีเส้นตายวันที่ 11 สิงหาคมเป็นจุดหมายสำคัญที่จะกำหนดทิศทางของปฏิบัติการล่าตัวมาร์คเกฮีในครั้งนี้ เวียดอนาคตหงแดงสปอตไลท์ส่องจับทุกย่างก้าวในปรีซีซั่นเอเชีย จับตาทุกฝีก้าวนะครับฟลอเรนเวียตเพลย์เมเกอร์อนาคตไกลของทีมชาติเยอรมนีกำลังถูกจับตามองเป็นพิเศษในทัวร์ปรีซีซั่นนักทวีปเอเชียครั้งนี้ซึ่งอาจเป็นบทพิสูจน์สำคัญว่าเขาพร้อมแล้วหรือไม่ที่จะก้าวขึ้นมาเป็นหัวใจในแดนกลางของหงแดงลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของยอดกุนซืออาร์เนอร์สล็อต เกรตอีแวนนะครับนักข่าวสายตรงจากเดอะแอตแลนติกสื่อชื่อดังระดับโลกตีข่าวเชิงลึกว่าทีมงานสตาฟโค้ชคุณภาพของลิเวอร์พูลได้วางโปรแกรมสุดพิเศษเพื่อเค้นศักยภาพของมิดฟิลด์ในวัย 22 ปีรายนี้โดยเฉพาะ โดยตั้งเป้าให้ 2 เกมอุ่นเครื่องกับเอซีมิลานและโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเป็นเวทีที่สำคัญในการยกระดับความฟิตและปรับจูนเข้ากับแท็กติกของทีมให้สมบูรณ์แบบที่สุด ความมุ่งมั่นที่มากกว่าใครแหล่งข่าววงในยังเปิดเผยอีกด้วยว่าเวียสแสดงเห็นถึงความมุ่งมั่นความทุ่มเทอย่างเหลือเชื่อเขามักจะใช้เวลาในโรงยิมมากกว่าเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆเพื่อแสดงความแข็งแกร่งและเพิ่มมวลกล้ามเนื้อให้พร้อมกับการรับมือในการปะทะในศึกพรีเมียร์ลีกนอกจากนี้เขายังอยู่ซ้อมต่อหลังโปรแกรมฝึกซ้อมปกติของทีมเสมอเพื่อฝึกฝนทักษะพิเศษตามโปรแกรมที่ทีมงานจัดเอาไว้ให้โดยเฉพาะ ความทุ่มเทเกินร้อยนี้สะท้อนเห็นว่าสโมสรกำลังเดิมพันกับเวียตไว้สูงมากและหากทุกอย่างเป็นไปตามแผนเขาจะไม่ได้เป็นเพียงแค่นักเตะใหม่ แต่จะก้าวเข้ามาเป็นกำลังสำคัญที่พร้อมแบกรับความหวังของทีมในทันทีที่ฤดูกาลใหม่จะเปิดฉากขึ้นแฟนวันหงแดงคงต้องจับตาดูดาวเตะรายนี้เอาไว้ให้ดีเพราะทุกย่างก้าวของเขาในเอเชียครั้งนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานบทใหม่ในถิ่นแอนฟิลด์ก็เป็นไปได้ จับตาวันนี้คิดในวัย 16 ปีลิโอ เอ็นกูโมฮาบทพิสูจน์ชี้ชะตาเขย่าบัลลังก์ซีเนียร์ลิเวอร์พูล ท่ามกลางขุนพลชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลนะครับที่กลับมาซ้อมปรีซีซั่นกันอย่างคับคั่ง สายตาทุกคู่นะครับกลับจับจ้องไปที่เลโอ เอ็นกูโมฮาปีกดาวรุ่งพุ่งแรงในวัย 16 ปีที่กำลังใช้เวทีอุ่นเครื่องเป็นบททดสอบสำคัญเพื่อพิสูจน์ว่าเขาดีพอที่จะแจ้งเกิดในทีมชุดใหญ่ของอาร์เนอร์สล็อตฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงนี้ ฟอร์มร้อนแรงเกินวัยแม้จะเคยได้สัมผัสเกมกับทีมชุดใหญ่เพียงเล็กน้อยในฤดูกาลก่อนนะครับแต่ปรีซีซั่นนี้เอ็นกูโมฮากลับระเบิดฟอร์มสุดร้อนแรงในเกมอุ่นเครื่อง2นัดล่าสุดกับทั้งเปรสตันและสโต๊กซิตี้ สร้างสรรค์เกมรุกเจ้าหนูรายนี้นะครับไม่ได้มีดีแค่ความเร็วเท่านั้นแต่เขายังโดดเด่นการสร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมมีส่วนร่วมกับการทำประตูและจบสกอร์ได้ด้วยตนเองอย่างน่าประทับใจ ไม่หวั่นรุ่นใหญ่การที่อาร์เนอร์สล็อตมีนักเตะซีเนียร์กับฟุลทีมไม่ได้ทำให้เอ็นคูโมฮาและแข้งดาวรุ่งคนอื่นรู้สึกหวั่นเกรงแต่มันตรงกันข้ามพวกเขากำลังใช้โอกาสนี้โชว์ศักยภาพอย่างเต็มที่จนกุนซือต้องเหลียวมองพิสูจน์ชี้อนาคตอาร์เนอร์สล็อตประกาศชัดว่าพร้อมให้โอกาสดาวรุ่งทุกคนและปีซีซั่นนี้คือเวทีตัดสินว่าใครจะคือเพชรเม็ดงามที่จะถูกเจียระไนขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ชื่อของริโอเอ็นกูโมฮาคือหนึ่งในแคนดิเดตที่น่าจับตามองมากที่สุดในเวลานี้ ปรีซีซั่นนี้จึงไม่ใช่แค่การอุ่นเครื่องธรรมดานะครับแต่มันคือเวทีชี้ชะตาของดาวรุ่งที่ชื่อริโอเอ็นกูโมฮาว่าเขาจะสามารถก้าวข้ามจากคำว่าดาวรุ่งไปสู่การเป็นกำลังสำคัญของทัพหงส์แดงได้สำเร็จหรือไม่แฟนบอลต้องจับตาดูอย่างไม่กระพริบตา นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ 23 กรกฎาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ